ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คาถาที่หลายคนได้ลองนำไปท่องแล้ว ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น ดังปาฏิหาริย์ เพียงท่องคาถาเจ็ดคำ คาถาที่เป็นรากแก้วของเราเอง เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สินแสธรรมเทพจี้กง แห่งเมืองโคราช และโพธิสัตว์เดินดิน ท่านได้เมตตาบอกเคล็ดลับของสวรรค์ ใครที่อยากมีชีวิตที่ราบรื่น โชคดีมีโชคลาภ ถูกหวย ดวงดีหน่อย ก็อาจถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ให้หมั่นภาวนา ภาวนาจิต ท่องคาถาวันเกิด ถ้าเราเกิดวันไหน ให้เน้นไปที่รากแก้วของเรา แก่นแท้ของเราเป็นรากแก้วของมนุษย์ที่มาจุติ มีลูกศิษย์ได้ลองนำไปท่อง ถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนมาแล้ว ท่านได้บอกไว้ว่า ให้หมั่นบูชา ท่องคาถาประจำวันเกิด ให้ท่องอยู่ในใจ ให้จิตโฟกัสที่คาถา โดยให้ท่องจำนวนหนึ่งร้อยโหล คูณด้วยจำนวนจบของแต่ละวัน ยกตัวอย่างเช่น คนเกิดวันเสาร์ให้ท่องจำนวนสิบจบ คูณด้วยสิบโหล จะเท่ากับหนึ่งร้อยโหล หรือเท่ากับว่าให้ท่อง หนึ่งพันสองร้อย จบ หรืออย่างน้อยให้ท่องวันละสิบโหล คือเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบจบ ท่านได้เปรียบให้ฟังว่าเวลาเราท่องคาถา จิตเราจะเต็มเปล่งปลั่ง เหมือนกับชีวิตเราเต็ม โหลดมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเกิดพลังเคลื่อนที่แรงและเร็วมาก เปรียบเสมือน ห้าจี แล้วอธิษฐานจิตขอในสิ่งที่หวัง เมื่อท่องครบแล้วให้ท่องจิตเมตตา เมตตาจิตจำนวนสามครั้ง แล้วจึงอธิษฐานในสิ่งที่ต้องการขอ โดยอธิษฐานจิตในใจโฟกัสไปถึงสิ่งที่ต้องการ ท่านได้บอกไว้ว่า เวลาจะขอให้ขอทีละเรื่อง กล่าวคือให้ท่องสิบโหลต่อวัน ขอหนึ่งเรื่อง เปรียบเสมือนกับสิบโหลเท่ากับ ห้าจี ถ้าโหลดไม่เต็มไม่มีทางได้สำเร็จ ถ้าขอเรื่องเดียวได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ แต่ถ้าขอสิบเรื่องจะไม่ได้สักเรื่อง แต่ถ้าหมั่นท่องทั้งวันขอได้แปดเรื่อง เพราะมากกว่าสิบโหล ถ้าทำได้อย่างนี้ อะไรอะไรก็จะราบรื่นเหมือนถนนเต็มไปด้วยซุปเปอร์ไฮเวย์ ไม่มีอุปสรรคใดๆ โชคลาภไหลมาเอง อยู่ที่อธิษฐานจิต ท่านได้เสริมอีกว่าให้หมั่นทำบุญทำทาน และขอให้อดทน รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ชื่อคาถาพระนารายณ์แปลงรูป อวิสสุนุสานุติ ท่องหกจบ คาถาบูชาประจำวันเกิดของคนวันจันทร์ ชื่อคาถากระทู้เจ็ดแบก อิระชาคตะระสา ท่องสิบห้าจบ คาถาบูชาประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคาร ชื่อคาถาฝนแสนหา ติหังจะโตโรทินัง ท่องแปดจบ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ชื่อคาถาพระนารายณ์เคลื่อนสมุทร ปิสัมระโลปุสัตพุทธ ท่องสิบเจ็ดจบ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ชื่อคาถาพระนารายณ์พลิกแผ่นดิน คะพุทธปันทูธรรมวะคะ ท่องสิบสองจบ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ชื่อคาถาพระนารายณ์ตรึงไตรภพ พระสัมสัมวิสเทพะ ท่องสิบเก้าจบ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ชื่อคาถาพระพุทธเจ้าตวาดหิมพานต์ วาโทโน อะมะมะวา ท่องยี่สิบเอ็ดจบ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ชื่อคาถาพระนารายณ์ถอดจักร โสมานะกะริถาโท ท่องสิบจบ ท่านให้เราเน้นในเรื่องการภาวนา ภาวนาจิต ถ้าเราเกิดวันไหนให้เน้นไปที่รากของเรา แก่นของเรา ซึ่งเป็นรากแก้ว เป็นรากแก้วของมนุษย์ที่มาจุติ ทำอย่างนี้ให้เป็นนิสัยทุกวันทุกวัน จะมากน้อย เช้าเที่ยง เย็นก็ได้ วันละห้าครั้งก็ได้ วันละครั้งก็ยังดี ดีกว่าไม่ทำเลย การสวดมนต์ด้วยการท่องคาถาต่างๆ จัดว่าเป็นการเจริญภาวนาอย่างหนึ่ง ขณะสวดมนต์หรือท่องคาถา จิตจะสงบและเป็นสมาธิ เป็นการทำบุญใหญ่ที่ลงทุนน้อยที่สุด ง่ายที่สุด แต่ได้อานิสงส์สูงสุด จะเกิดพลังกระแสบุญ มีอานุภาพยิ่งใหญ่สุดประมาณ ภาวนาจิตให้จิตเราพิสูจน์ได้ว่า เราภาวนาไปแล้ว มันเป็นจริง ไม่ได้ภาวนาไปแบบลมๆแล้งๆ แต่ขอให้มุ่งมั่นเพียงเพ่งอยู่ แล้วเราก็จะประสบผลสำเร็จเอง เพราะว่าพุทธองค์ก็บอกแล้วว่า ถ้าเราเพียรเพ่งอยู่ เราก็จะกำจัดมาร และก็เสนามารได้เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ากำจัดความมืดได้ส่องสว่างฉันใดก็ฉันนั้น นี่คือพระพุทธองค์ตถาคตตรัสไว้ ถ้าเราปฏิบัติได้ เราปฏิบัติไป เพราะว่าพระธรรมคือทายาท พระพุทธองค์ก็บอกแล้ว เราอย่าไปยึดติดในเรื่องอื่นเลย ถ้าเราไปหลงทาง มันก็ไม่ดี มันเป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจาทุกขังอนัตตา บางคนก็ไม่เข้าใจเอง มันเป็นของง่ายๆเอง แต่บางคนก็ทำไม่ได้ เพราะมักจะหลงระเริงอยู่กับทางโลก ไม่รู้จักทำยังไง ทำมันก็ชอบทำไว้ก่อน ธรรมกาโม ภวังโหติ ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้ชอบธรรมก็คือผู้ใคร่ในธรรม มีใจฝักใฝ่ในธรรม หมั่นศึกษาธรรมะ เพื่อให้มีปัญญารู้แจ้งสรรพสิ่ง ตามความเป็นจริง รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์ และมิใช่ประโยชน์ เมื่อรู้แล้วก็ปฏิบัติตนตามหลักธรรมที่ได้เรียนรู้มา และสิ่งที่เป็นความชั่ว ทำสิ่งที่เป็นความดี สร้างประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นตามสมควรแก่อัตภาพ บุคคลเช่นนี้ย่อมเป็นที่ เป็นที่รักของคนทั้งหลายทั้งปวง เพราะเขาเป็นคนดี ทันโต เศธโธ มนุสเสสุ ในหมู่มนุษย์ที่ฝึกตนแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุด หรือผู้ฝึกตนได้แล้วเป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ